โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ผมจะมาทำ EP 2 นะครับ นั่นก็คือโหมดจัดอันดับขึ้นแพลตินัมเหมือน4 v 4จัดอันดับนะครับ อันนี้ก็คือ EP 2 ของเรา ก่อนที่ไปชมคลิปขอคนละ1ไลค์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย ลงที่แบบสุดท้ายแล้วละกัน ลงตอนแรกผมว่าผมจะไปตรงโดมใหญ่ๆนะครับ แต่คิดดูแล้วไม่ไปดีกว่า <laughs> ไอ้โดมใหญ่คือน่าจะตายไวนะครับ เดี๋ยวแรงมันคะแนนขึ้นไม่ค่อยเยอะอีก ผมเลยไปแบบ เอาง่ายๆคือแบบ ติด top 10แรงก็น่าจะขึ้นเยอะพอสมควรนะครับทุกคน เฮ้ย มึงจะไปที่เดียวกูไม่ได้นะครับ คุณเนย ทุกคนดูนี่เนยมันจะไปแย่งกล่องของผมมา ผมเห็นก่อนคุณนะอุ้ยวับวับเอ้ย มันเปิดปิงทุกคน มันเปิดปิง มันเปิดปิง กูได้วอลอย่างเดียวโอ้จบแล้วอย่ามาแย่งกูซีเนย ทุกคนเนยมันมาแย่งของผมอีกแล้ว มันมาแย่งปืนผมอะ ได้ฟาร์มาสโอเค ถือว่าดีอยู่ ขอไปนะอ่อนละกันนะครับจุ๊ก เก็บยาวๆ จังหวะนี้ โอ้ดูสิเอาของไปหมดเลยอะหิวของอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย คุณเนยซีซีหิวของเกินไปเปล่า ผมมีเหรียญเท่าไหร่100เดียว ยังซื้อกระเป๋าไม่ได้ครับ ผมว่า ตาเกมเนี้ย ผมจะไม่ซื้อกระเป๋านะครับ ผมจะฟาร์มไปจนกว่าจะเจอกระเป๋า3นะครับทุกคนนะ อันนี้แล้วก็แบบอยู่ในช่วงแบบฟาร์มของยาวๆ เดี๋ยวผมจะไปบ้านกลางแม่น้ำนะครับทุกคนผมว่าบ้านกลางแม่น้ำน่าจะมีของให้เราฟาร์มเยอะแยะมากมายไก่กองเลย ผมว่านะทุกคนเอ้ยตอนนี้เราก็ว่ายน้ำไปชิวขอร้องละอย่ามีศัตรูหรือใครมาเห็นด้วยเถอะกูว่ายน้ำกูสู้ไม่ได้เลยพูดแค่นี้แหละสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมอยากให้ GM เขาแบบ แก้ว่ะแต่อย่างว่านะมันก็เหมือนชีวิตจริงอะที่แบบเราจะมาอยู่ในน้ำเราจะมาถือปืนมันก็ไม่ใช่ปะ อย่างเงี้ยแหละดีแล้วจะมาให้เปลี่ยนเพื่อนอะไรวะกูเนี่ย <laughs> นะ ผมว่าน่าจะไม่มีคนนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบไปฟาร์มของเสร็จแล้วเราจะรีบออกจากตรงนี้เลยนะครับ รีบออกโดยทันทีผมว่ามันน่าจะมีคนมาแน่นอน เราก็ฟาร์มบ้านสีเขียวก่อนละกัน จังหวะแรก มีอะไรให้ฟาร์มบ้าง มีปืนฮิว โอ้ปืนฮิวทั้งสองตัวเลยทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นใครยิงวะ ใครใช้ปืนอะไรยิงวะทุกคนเลย อยู่ไหนล่ะจ๊ะ เฮ้ย อย่าวิ่งมานะ กูไม่มีปืนชาร์จนะพี่จ๋า อย่าวิ่งมานะจ๊ะ ถ้าวิ่งมา กูวิ่งหนีนะ บอกก่อนเลย มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เจอศัตรูแล้ว ช่วยเราหน่อย ตามมา ตามมา ผมว่าผมหนีดีกว่าทุกคน ผมไม่เก็บแล้วแถวเนี้ย ผมกลัวตายว่ะทุกคนเนี่ย ขออนุญาตไปฟาร์มที่อื่นแล้วกัน ผมไม่มีปืนระยะใกล้ที่จะสู้กับเขานะครับ ผมดูทรงยังไงก็แพ้ แต่ถ้าระยะไกลเราพอได้อยู่นะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะรีบว่ายน้ำไป เพื่อไม่ให้เขาเห็นตัวเรานะครับ เราจะไปฟาร์มที่อื่นแล้ว พอดีว่า คะแนนจะขึ้นสูงๆหรือเปล่าวะ ผมว่าคะแนนมันเหลือไม่ค่อยเยอะนะทุกคนมันน่าจะขึ้นแพท ที่นำเหมือน 4v4 ได้แล้วปะใช่ปะแต่ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่ะ เราต้องไปลองดูตอนจบเกมแล้วกัน ว่าจะขึ้นได้หรือไม่ ตอนนี้ เราก็จะไปฟาร์มบ้านหลังนี้ กูมาฟาร์มบ้านเดิมป่าวะทุกคน ใช่ปะตรงนี้บ้านเดิมปะเนยตามมาเนยตามมาอย่าไปตรงนู้น มันมีศัตรูนะบอกก่อน บ้านหลังนี้ผมฟาร์มยังวะ ผมไม่รู้ว่าลองเข้าไปดูก่อน ผมฟาร์มยังโอ้ ดูจากทรงแล้ว ถ้ากูไม่ได้ฟาร์มก็มีคนอื่นมาฟาร์มแล้วแหละ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นภูเขาไป หาของฟาร์มเอาแล้วกัน อย่างน้อยขอเจอปืนชาร์จสักปืนก็ได้ ปืนอะไรก็ได้ที่เป็นปืนระยะใกล้ๆอ่ะ เรายังพอสามารถสู้เขาได้นะ แต่ถ้าปืนระยะไกลๆอย่างเดียวเราเจอระยะประชิดอย่างเงี้ยเรามีโอกาสแพ้สูงมากเลยอะ เราควรทำไงดีวะเนยตามมาแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะนำไปก่อน เดี๋ยวเราจะเป็นตัวดูต้นทางให้ละกัน ตอนนี้ เราก็จะเห็น airdrop ตกนะครับ ผมว่าตรง airdrop น่าจะมีคนมาเก็บอยู่แหละ เดี๋ยวเราจะลักไหลแถวๆนี้ ตอนนี้เราก็วิ่งลงไปก่อนละกัน ดูหน่อยซิว่าจะมีคนมาหรือไม่เอ้ย มีคนปล่อย airdrop ว่า ปล่อย airdrop อะไรขนาดนั้นน่ะ ผมก็จะวิ่งไปเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ที่มันเป็นแบบสามารถให้เราไปเก็บกล่องได้นะครับ ไปเปิดไอ้ตัวสีฟ้านี่ก่อนละกัน กล่องอยู่ไกลมากไหม ประมาณ120 เมตร โอเค เดี๋ยวผมจะไม่เก็บนะครับทุกคน ผมจะให้เนยเก็บ ตอนนี้เจอศัตรูแล้วครับ เนย อย่าเพิ่งยิงนะ อย่าเพิ่งยิงนะ กูบอกว่าอย่าเพิ่งยิง มึงจะรีบยิงไปไหนนะจ๊ะ พี่จ๋า อย่าเพิ่งยิง เฮ้ย ไหวเหรอ รีบยิงไปไหนเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะหนีก่อนแล้วกัน เนยไหวก็คือเนยสู้ไปนะ เดี๋ยวเราถอยละกันพอดีว่า เราไม่มีปืนระยะประชิดนะครับ เราต้องไปหาฟาร์มของก่อน ตอนนี้ให้เนยสู้ไปเลยถ้าเนยจะสู้นะครับ เนยไปเก็บกล่องได้ปะ น่าจะเก็บได้นะครับ เนยน่าจะเก็บได้ อันนี้เราก็จะไปหาฟาร์มของชิวๆได้กระเป๋าเสริมมาแล้ว แต่กูไม่มีกระเป๋าเสริมนี่แหละประเด็น โอ้ โดนฟาร์มปืนฟาร์มของหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ ตามมาตามมาเนย เปิดกล่องแล้วตามมาตามมา ตามมา <laughs> ไป ตอนนี้เราก็จะ หาปืนระยะประชิดให้ได้นะครับ เฮ้ยเหมือนเห็นคนอยู่แถวๆนี้ว่ะทุกคนเหมือนผมเห็นคนอยู่แถวๆนี้ว่ะ อย่ายิงกูเลยนะอย่ายิงกูเลยนะพี่จ๋าอย่ายิงกูเลยนะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทุกคนเจ็บเอ้ยเนยตามมาเนยตามมาเนยระวังแตกนะเนยระวังแตก มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะทุกคนนี่เหรอปุ้งปุ้งไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ไม่โดนเฉยใช้ฟาร์มัสโอ้โหไม่ทันแล้วว่าเขาหนีไปแล้วว่าทุกคนหนีไวเกินกลัวแพ้หรือเปล่าถามหน่อยสิฝั่งนู้นน่ะ กลัวแพ้หรือเปล่าถึงหนีอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันยังมีคนอยู่เนี่ยมันยังมีคนอยู่ ทุกคนผมเจอปืนแล้วปืนนี้ก็ถือว่าได้อยู่ปืนนี้ทุกคนเลยตอนนี้ เราก็จะไปเก็บ airdrop เฮ้ยมีคนว่ะมีคนว่ะทุกคน โปรดอย่าเห็นตัวเราเถอะ โอเคมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วสงสัยมันกลัวผมทุกคนเนี่ย ตรง ice wall มีปะไม่น่าจะมี เดี๋ยวเราจะปล่อยฝั่งนู้นไปไหนละกันเฮ้ยเนยเจอคนเนยเจอคน แอบอยู่ตรงไหนเหรอจ๊ะแอบอยู่ตรงไหนเหรอจ๊ะพี่จ๋าโอ้ยอยู่ตรงต้นไม้เหรอตายนะตายนะบอกก่อนตายนะ กล้าบวกกับผมหรือเปล่าผมพูดแค่นี้ มาสิกล้าบวกหรือเปล่า มันหายไปไหนแล้ววะทุกคน เฮ้ย warp ไปเฉย warp หรือเนยยิงตายวะทุกคน ไม่รู้วะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะอ้อมๆดูมันไม่มีใครจริงๆนะเนี่ยทุกคนเอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อยู่ดีก็ตายเอ้ยอยู่ดีก็หายไม่ใช่อยู่ดีก็ตายนี่เจอจุดแดงเจอจุดแดงวิ่งไปไหนล่ะจ๊ะวิ่งไปไหนล่ะจ๊ะตายนะตายนะลงน้ำก็แพ้ผมสิครับผมพูดแค่นี้แหละยังไงก็เสร็จโกเสร็จโจเสร็จฟิกตะแลกอย่างผมแน่นอน ไป นะอย่ามาแย่งของเราเถอะ ขอร้องละอย่ามาแย่งของผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาดูก่อนว่ามีปืนระยะ ประชิดที่แบบดีกว่าปืนลูกซองที่มีไอ้นี่เหมือนสไนกล้องส่องเหมือนสไนได้หรือไม่ ขออย่างน้อยก็เป็นลูกซองแบบอื่นที่ไม่ใช่ลูกซองแบบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเก็บ ไอ้นี่สีน้ำตาลนะครับ สัก170กว่าก็พอละ เฮ้ยมีแต่ของดีๆนะเนี่ยระเบิดด้วยเฮ้ย XM8 ทุกคน เอ้ย M4A1 ไม่ใช่ XM8 M4A1 1ขีดแล้วก็ M1887 นะครับตอนนี้วงบีบมาแล้วเราก็เข้าวงก่อนละกัน ดูหน่อยสิ ว่ามีใครที่ตึงกว่าผมมั่งอะ เรื่องระยะไกลๆผมบอกเลยได้หมดถ้าสดชื่น ไป ทุกคนเอ้ยช่วงนี้ฝนตกหนักมากแถวบ้านผมถ้าเสียงฝนเข้าไปในคลิปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่เสียงผมจะพูดให้ดังกว่าเสียงฝนนะครับทุกคน ไปตอนนี้เราก็จะฟาร์มของไปเรื่อยๆ เข้าวงหน่อยละกัน มาดูหน่อยซิว่า เราจะขึ้นแพลตินัมได้หรือไม่ หรือยังจะอยู่ที่โก4อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะกินเห็ดก่อนนะครับ เห็ดสีแดง เห็ดสีแดงแรงฤทธิ์เพื่อเพิ่มพลัง ในการ เก็บชัยชนะเพิ่มขึ้น มันเกี่ยวกันหรือวะหรอวะ <laughs> ผมเห็นมีคนเก็บ airdrop ข้างล่าง มีคนเก็บ airdrop ข้างล่าง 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 นี่ไงจริงด้วย มีคนเก็บ airdrop ข้างล่าง แต่ข้างบนเล็งดูแล้วเมื่อกี้นะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูข้างล่าง มีใครเก็บ airdrop ไหมนะ เอ้ย ใครเก็บ airdrop วะทุกคน ไม่เห็นมีใครเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปเก็บ airdrop ตรงนี้นะครับ ที่ร่วงใกล้ๆเรานะครับ มาแล้วละกัน ถือลูกซองรอเลยกันเผื่อเจอคนนะครับ เก็บปั๊บ มีอะไรให้เราเก็บมั้งเฮ้ย bot บอนี่ bot บอนี่ bot เฮ้ย ตัวตึง ตัวตึงมา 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 โอ้ยใน ACC ใน ACC ลัดผมไปตัวหนึ่งทุกคนใน ACC ลัดกูไปตัวหนึ่ง ช่วยทันไหมวะ ช่วยทันไหมวะ มันจะโดนซ้ำศพไหมวะทุกคน ผมขออนุญาตใช้ระเบิดหน่อยละกัน แพ้นะจ๊ะบอกก่อนปุ้งเรียบร้อย ขออีกตัว แค่นั้นแหละ ล่วงหมดตี้ <sighs> หมดตี้ไหมวะทุกคน ผมไม่รู้ว่าหมดตี้เปล่า ขอชาร์จหน่อย เอ้าตายแล้วเหรอ เดี๋ยวเราชุบเนยเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปหาเก็บของ ฟาร์มของหน่อยละกัน มีกระเป๋าสามให้เราเก็บไหมอ่ะ มันได้หมวกสามด้วยโหมีแต่ของดีๆ ขอบคุณนะที่ฟาร์มของมาให้เราอ่ะ พอดีว่าเราชอบของดีๆละกัน โอ้เกาะเลเวล4ไม่ชอบเราชอบเกาะเลเวล3มาพอดีว่า อยากได้เกาะกันกระสุนนะ ไม่อยากได้เกาะกันระเบิดอ่ะโปรดเข้าใจไว้นะที่นี้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีไม่มี เอ้ยเจอกระเป๋าสามทุกคน ได้กระเป๋าสามแล้วโอ้ยยาฮู เฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงทุกคนโดนยิงกูโดนยิงตรงไหนกูจะตายกูจะตายโอ้โห เกือบตายแล้วนะครับ เมื่อกี้อ่ะพี่พี่น้องๆทุกคน ผมเกือบล่วงแล้วอ่ะ เนยหลบได้ปะล่วงล่วงล่วงเอ้าทำไมกูยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเฉย ยิงไม่โดนก็ไม่เป็นไรอ๋อมันเปิดโคโน่นี่หว่าว่าอยู่เมื่อกี้กล้องมันส่องถึงแต่มันยิงไม่โดน เหมือนกระสุนมันไม่เข้าตัวมึงสักยันต์อะไรวะถามหน่อยสิทำไมกระสุนไม่เข้าตัวมึงฮะ ไป รอเล็งอีกทีละกัน ดูหน่อยสิว่าจะมีใครมาหรือเปล่าโหตรงขอบวงฝั่งบนภูเขาก็มีตัวนะครับ ไอตัวฝั่งนั้นอย่าเพิ่งมาเด้อเราขอบวกฝั่งนี้ให้สำเร็จก่อน ขอละเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเราจะแอบฝั่งนี้เลยกัน แต่ฝั่งนี้คือไม่เห็นข้างล่างเลยนะครับ กลัวไอ้ฝั่งข้างบนมันจะมา ตอดเราที่หลังว่ะทุกคน ตอนนี้ เราก็ติด top 10เป็นที่เรียบร้อยไม่ top 10อะ top 8เลยอะทุกคนอุ้ยโดนตอดโดนตอด แทบ เมื่อกี้กดตั้งไอ้ wall แล้วมันเหมือนมันมี stun อะทุกคน เข้าใจคำว่า stun ปะ อยู่ดีแบบ stun ไป2 วิอะ ทุกคนผมวิ่งขึ้นไปแอบตรงต้นไม้ดีปะ ไปวิ่งขึ้นไปแล้วกันจังหวะนี้เอาไงเอ่ยฝั่งนู้นว่าไงล่ะจ้าฝั่งนู้นกลัวหรือเปล่าโอ้โหแอบไม่ทันว่ะโอ้โหตายหมดตีขอให้ขึ้นแพทขึ้นแพทขึ้นแพทโอ้ยเหลือนิดเดียวก็ไม่ขึ้นให้กูเนาะ